ค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆนะลูก วันนี้นะคะคลิปพบปะผู้ปกครองและนักเรียนนะคะของคณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่6นะคะวันนี้เราพบปะกันเป็นคลิปที่12นะคะของภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2564 นะคะวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะที่คณะครูเรานะคะต้องการจะสื่อสารฝากไปถึงท่านผู้ปกครองแล้วก็สื่อสารถึงเด็กๆเรานะคะไปดูกันเลยนะคะ เรื่องแรกนับถอยหลังอีกแล้ว แต่วันนี้การนับถอยหลังของคุณครูทองสุขนะคะเป็นการนับถอยหลังเพื่อ อันแรกก็คือ20วันก่อนที่เราจะสอบโอเน็ต นะคะ20วันก่อนที่เราจะสอบโอเน็ตอันนี้คุณครูนับจันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์แค่นี้นะ20วันที่เราจะได้เรียนรู้กับคณะครูนะคะที่สอนแบบทำคลิปเนี่ยเนาะแบบ on demand นะคะที่พวกเราจะต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่สนามสอบอันยิ่งใหญ่ของนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนเนาะนั่นคือสนามสอบโอเน็ตนะคะ พร้อมกันแค่ไหนเอ่ยนะคะคุณครูก็ถามตัวคุณครูเองด้วยเหมือนกันว่าพร้อมแค่ไหนนะที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยเข้าสู่สนามสอบให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วนักเรียนก็ต้องถามตัวหนูเองด้วยลูกว่าหนูเรียนรู้แบบเนี้ย เอ๊ะฉันมีความพร้อมแค่ไหนนะที่ฉันจะเข้าสู่สนามสอบโอเน็ตหนูไม่ต้องกลัวหรอกลูกเพราะว่าปีนี้เด็กป.6 ทุกคนมีสภาพเหมือนกันหมด นะคะเด็กป.6 ทุกคนทุกโรงเรียนทั่วประเทศไทยมีสภาพเหมือนกันหมดคือเรียนแบบออนไลน์นะคะแต่ว่าคุณครูเชื่อว่าโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์ของเราเนี่ย สามารถทำให้นักเรียนได้เรียนรู้มากที่สุดนะคะคณะครูสายชั้นป.6 เราเนี่ยพยายามที่จะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้พวกเราได้เรียนรู้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะคะเรียนรู้ตามทุกสิ่งอย่างนะคะที่คุณครูแปะไว้ใน YouTube นะลูกนะตามคลิปนะคะเรียนรู้ตามนั้นเนาะ แล้วก็นับถอยหลังอีกอันนึงก็คือ40วันสำหรับการสอบปลายภาค เตรียมจบแล้วอีกเหมือนกันลูกจบป.6 อย่างคำที่คุณสุขพูดทุกครั้งก็คือจบอย่างมีคุณภาพ คุณภาพเราจะเลเวลไหนดีนะ นะคะพร้อมกันหรือยัง40วันนะที่เราจะนับถอยหลังตรงนี้ที่เราจะได้เรียนรู้กันตรงนี้นะคะ สำหรับ2งานที่เราจะต้องเจออันยิ่งใหญ่ของนักเรียนป.6 นะคะอันนี้ไม่ได้พูดให้เครียดนะลูกแต่เรา การนับถอยหลังของคุณครูไม่ได้ว่าเพื่อเครียดแต่ว่าเพื่อให้พวกเรารู้เวลาว่าเอ๊ะตอนนี้ฉันควรต้องทำอะไรฉันนั่งอยู่เฉยๆได้ไหมนะ ไม่น่าจะได้แล้วเนาะนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นต้องลุกขึ้นมาทำอะไรดีเสิร์ชหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดีไหมข้อสอบในอินเทอร์เน็ตดีไหมลองดูนะลูกนะลองดูนะคะยุคนี้เป็นยุคที่นักเรียนป.6 ทุกคนจะต้องไขว่คว้าหาความรู้กันให้ได้มากที่สุดด้วยตัวเองนะคะให้กำลังใจทุกชีวิตเลยลูก เหตุการณ์ที่ผ่านมาโอ้โหทำเอาแบบว่าคุณครูดราม่าเลย <laughs> หลายคนบอกว่า หนูไม่เห็นเป็นไรเลยครูหนูไม่รู้สึกอะไรเลยแต่คุณครูเนี่ยรู้สึกเศร้าเหมือนกันนะคะเพราะว่าในทุกสิ่งอย่างที่ คุณครูพยายามจะวางแผนนะวางแผน1 2 3 4 5เพื่อจัดการเรียนการสอนให้พวกเราเนี่ย เป็นกลุ่มเนาะกลุ่มที่มาเรียนก่อนกลุ่มมาเรียนหลังกลุ่มที่ต้องเข้าสอบโอเน็ตกลุ่มนั่นนี่นั่นครูพยายามวางแผนทุกสิ่งอย่างแต่แล้วก็ ประกาศงดเรียนแบบ onsite นะคะโรงเรียนเราประกาศงดเรียนแบบ onsite เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะวันที่12นะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดค่อนข้างเยอะนะคะค่อนข้างเยอะจึงประกาศตรงนี้ไปแต่ถามว่าการเรียนรู้ของเราหยุดไหม ไม่หยุดเนาะการเรียนรู้ของเราไม่หยุดนะคะคุณครูก็พยายามทำคลิปเหมือนเดิมนี่แหละลูกทุกวิชานะคะทุกวิชาตอนนี้ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านะทุกวิชาตอนนี้เริ่มเป็นการติวแล้วเนาะเนื้อหาเนี่ยคุณครูสอน บางวิชาเนี่ยครบหมดแล้วนะคะครบหมดแล้วบางวิชาก็ยังมีเนื้อหาที่ยังต้องสอนต่อไปอยู่แต่บางวิชาก็เริ่มมีการติวนะสังเกตเริ่มมีการข้อสอบแนวข้อสอบแบบนั้นนี้นั่นอะไรเงี้ยให้นักเรียนได้ลองทำนะลองฝึกคิดนะคะมีแนวข้อสอบ O-NET ด้วยนะคะตรงจุดนี้เรา งดเรียนแบบ onsite แต่เราไม่ได้หยุดเรียนนะลูกนะเราไม่ได้หยุดเรียนนะคะเรายังเรียนปกตินะไม่ว่าเหตุการณ์อะไรจะมาก็แล้วแต่การเรียนของนักเรียนชั้นป .6 ของโรงเรียนอนุบาลลำนารายณ์เราไม่ได้หยุดนะคะเราเรียนรู้อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะลูกนะ คราวนี้ การเรียนรู้และการเฝ้าระวังตัวเองขณะอยู่บ้าน นะคะคุณครูก็ได้กำชับไปแล้วนะคะตอนช่วงที่เราจะหยุดเรียนกันนะเนาะพักที่เราจะหยุดเรียนกันนะคุณครูก็ได้กำชับไปแล้วก็คือเรื่องการเรียน อาจจะไม่ได้มาโรงเรียนนะคะแต่ว่าเรายังเรียนแบบ on demand นะคะคือการดูคลิปผ่านช่องทาง YouTube นะคะซึ่งตอนนี้พวกเราคล่องกันแล้วแหละจากที่ครูสังเกตนะคะในช่วงที่ เราเปิด onsite กันมาช่วง 2-3 สัปดาห์นะคะที่เปิดปีใหม่มาเนาะคุณครูได้มีโอกาสเห็นนักเรียนทุกๆคนนั่นแหละนะคะหนูสามารถเข้าไปดู คลิปต่างๆในช่อง YouTube ได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะคล่องแคล่วว่องไว นะคะอันที่สองก็คือเรื่องการส่งงานนะการส่งงานก็คือให้นักเรียนส่งในห้องไลน์ของแต่ละวิชาเลยลูกตอนนี้คุณครูเฝ้ารอที่จะตรวจงานของพวกหนูลูกทุกรายวิชานะคะทุกรายวิชาเลยนะลูกนะใครทำเสร็จแล้วคำหนึ่งที่คุณครูไม่อยากให้พูดเลยคุณครูขอซื้อเลยคือทำแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งโอ้โหคำนี้คุณครูเจ็บปวดใจนะทำแล้วหนูรีบส่งเลยลูกนะคะทำแล้วให้รีบส่งนะคะอย่าพูดว่าทำแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งโอ้โหคุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะลงคะแนนให้อย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นทำแล้วให้รีบส่งเลยนะคะในห้องไลน์แต่ละวิชาเลยนะลูกนะ อันที่3อันนี้สำคัญนะคะช่วงที่มันเกิดการระบาดของโควิดเนี่ยคุณครูอยากให้พวกเราเฝ้าระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย ของตัวเองนะคะแล้วก็ของคนในครอบครัวด้วย หากมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือว่าเป็นคนในครอบครัวเนี่ยให้นักเรียนเนี่ยรายงานครูประจำชั้นด้วยนะลูกนะเพราะว่าหากเกิดอะไรขึ้นที่ในช่วงที่เรามาเรียนกันในช่วงนั้นนะนักเรียนที่มาเรียนออนไซต์อะเนาะ นักเรียนที่เหลือแล้วก็คณะครูเนี่ยก็จะได้ระมัดระวังตัวนะจะได้เฝ้าระมัดระวังตัวกักตัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตรงนี้เราก็ต้องรับผิดชอบต่อสังคมด้วยอะเนาะเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังนิดหนึ่งเฝ้าระวังนะคะใครที่มาเรียนออนไซต์ในช่วงที่ปีใหม่นะ เฝ้าระวังตัวเองนะคะสังเกตตัวเองนิดนึงใครมีอาการไข้หรือว่าตรวจแล้วเป็นอย่างไรบ้างมีผลนู่นนี่นั่นให้รายงานคุณครูประจำชั้นนะคะด้วยนะลูกนะตรงนี้ฝากไว้นะคะแต่ก็ภาวนาให้ทุกคนสบายดีลูกคุณครูก็ไม่อยากจะรับโทรศัพท์แจ้งเรื่องการเจ็บป่วยหรอกเนาะให้ทุกคนสบายดีทุกๆคนเลยลูกแล้วก็ทำงานเรียนรู้อยู่ที่บ้านนะลูกนะรอให้เหตุการณ์มันคลี่คลายแล้วเราก็ค่อยมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะให้ทุกคนสบายดีนะให้ทุกคนอย่าเจ็บอย่าไข้นะคะให้สบายดีทุกคนนะคะ การทำงานและการส่งงานช่วงนี้หลายคน ส่งงานแบบว่า รัวๆนะคะรัวๆเลยในห้องไลน์นะคะคุณครูอ่านชื่อดูเนี่ยโหเขาส่งทุกวิชาจริงๆนะคะ การทำงานและการส่งงานอันแรกก็คือการสอบถามคะแนนหลายคนช่วงนี้พยายามตามงานดีมากเลยคุณครูเห็นโอ้โหตามงานตามจิกตามจี้คุณครูดีจังเลยนะคะสอบถามเรื่องคะแนนถ้าใครที่สงสัยสามารถสอบถามคะแนนได้นะคะจากคุณครูประจำวิชาได้เลยนะลูกสอบถามโดยตรงได้เลยลูกสอบถามโดยตรงได้เลยนะคะใครที่อยู่ห้องคุณครูแนนเนาะวิชาวิทยาศาสตร์หนูก็ถามครูแนนได้เลยครูคะตรวจถึงไหนแล้วงานนู้นงานนี้งานนั้น ส่งหนูส่งไปแล้วได้เห็นหรือยังตรวจหรือยังจี้เลยลูกจี้เลยจี้คุณครูได้เลยนะคะอย่างวิชาภาษาไทยก็ถามครูและพี่ชนได้เลยนะคะคุณ วิชาคณิตศาสตร์ถามส่วนตัวเลยลูกถามคุณครูวรัตยาลูกคุณครูทุกท่านยินดีตอบนะลูกนะยินดีตอบคำถามของพวกเราทุกคนเลยนะลูกแล้วก็ข้อ2ก็คือตามงานให้ครอบคลุมทุกวิชา ตอนนี้คุณครูสังเกตว่าบางคนเนี่ย จะทำเฉพาะอะไรนะคณิตศาสตร์ทำเฉพาะภาษาไทยทำเฉพาะวิทยาศาสตร์ครูสุขทำเฉพาะภาษาอังกฤษครูแฟงซึ่งจริงๆแล้วถามว่าวิชาอื่นหนูทิ้งได้ไหมลูก ไม่ได้เลยนะลูกนะคุณครูจะบอกว่าวิชาอื่นๆก็เป็นเกรดเหมือนกันซึ่งคุณครูย้ำแล้วว่าเกรดของป.6 เนี่ยจะเป็นศูนย์ไม่ได้เลยแม้แต่วิชาเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ทำงานครอบคลุมทุกวิชา หนูรีบไปดูเลยลูกวิชาไหนที่หนูยังไม่มีคะแนน นะคุณครูตอนนี้คุณครูหลายคนก็เริ่มส่ง ตารางคะแนนตารางอะไรนะเก็บคะแนนมาแล้วใครที่ยังว่างๆโบๆอยู่ว่างๆยาวเลยเนี่ยให้รีบทำวิชานั้นก่อนลูกนะวางวิชาของครูทองสุขไว้ก่อนก็ได้วางวิชาการงานของครูไว้ก่อนก็ได้ นะรีบไปทำวิชาที่หนูยังไม่มีคะแนนก่อนเลยลูกนะคะอย่างน้อยเนี่ยให้ งานหนูเข้าไปในห้องไลน์ของคุณครูท่านนั้นน่ะ สัก 3-4 งานอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะในช่วงที่พวกเราเรียนรู้อยู่ที่บ้าน เนาะลูกเนาะ หากมีข้อสงสัยใดๆก็ตามในการเรียนรู้ประมาณว่าโอ้โหไม่เคยเข้าไปดูคลิปของประวัติศาสตร์ของคุณครูกัญญาเลย งงอยู่ตรงไหนคะครูนู่นนี่นั่นหรือจะสอบถามเรื่องการส่งงานการตรวจงานของคุณครูอะไรเนี้ย ถ้ามีข้อสงสัยหนูสามารถสอบถามโดยตรงกับคุณครูผู้สอนแต่ละวิชาได้เลยนะลูกนะคุณครูผู้สอนแต่ละวิชาได้เลยหรือติดต่อคุณครูผู้สอนรายวิชาไม่ได้ให้หนูติดต่อผ่านคุณครูประจำชั้นทุกคนนะคะคุณครูประจำชั้น 6/1 /2 /3 /4 /5 ติดต่อผ่านครูประจำชั้นได้เลยเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะประสานงานต่อให้เองนะลูกนะเราเรียนรู้กันตรงนี้นะคะช่วยเหลือกันคุณครูยินดีช่วยทุกอย่างเลยลูกนะสอบถามกันได้ ขอสำคัญขออย่างเดียวอย่าเงียบ สำคัญ ถ้าสงสัยอย่างเงียบ บางคนสงสัยก็ไม่ถามฉันเงียบการเงียบคุณครูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูรู้หรือไม่รู้เพราะฉะนั้นเนาะถ้าสงสัยถามเลยลูกถามเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องวัคซีนมาฝาก นะคะขอบคุณผู้ปกครองหลายๆท่านที่พอคุณครูแปะ แผ่นเนี้ยเข้าไปในห้องไลน์เนาะผู้ปกครองหลายคนกระตือรือร้นดีมากเลยนะคะบางคนก็คือตัวเองนี่แหละนะคนโตนี่แหละพาคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้าคุณอาไปฉีดกันนะคะก็คือมันจะมีสองตัวนะวัคซีนเนาะอันแรกก็คืออายุตั้งแต่18ปีขึ้นไปคือสำหรับคนโตนะคะอันนี้ผู้ปกครองก็ตื่นตัวกันดีมากนะคะขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่สอบถามมานู่นนี่นั่นนะคะเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเนาะแล้วก็แผ่นสีเขียวลูกแผ่นสีเขียวอันนี้เขาจะเปิดเป็นช่วงๆเนาะอย่างคราวที่แล้วคุณครูแปะไปก็มีเด็กๆหลายคนนะคะที่ไปฉีดกันแล้วในรอบที่แล้วนะคะเป็นการเปิดลงทะเบียน walk in นะคะ walk in ได้เลยนะคะคือเดินไปรับบัตรคิวแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอชัยบาดาลของเรานะคะ รู้สึกรอบสัปดาห์ถัดไปก็เป็นถ้าเด็กๆนะลูกนะก็จะเป็นช่วงวันที่17 20 21 24 26 27 28 มกราเพราะฉะนั้นยิงยาวเลยลูกยิงยาวเลยช่วงเนี้ยถ้านักเรียนอยู่บ้านเนี่ยนะคะอายุครบ12 ปีแล้วไปได้เลยลูกไปได้เลยนะคะผู้ปกครองพาไปเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะอายุครบ12ก็ไปนะคะมีอยู่ท่านหนึ่งสอบถามมาเมื่อวานก่อนบอกว่าอีก2วันลูกจะครบ12ไปฉีดได้ไหมครู เนี่ยถ้ามาล็อตเนี้ยก็แสดงว่าครบ12แล้ว ก็สามารถไปฉีดได้นะคะคือถ้าสงสัยอะไรก็ตามเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนเนี่ย เดินเข้าไปถามคุณหมอนะคะเดินเข้าไปถามคุณหมอได้เลยว่าคุณหมอคะนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยฉีดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถามได้เลยนะคะแล้วอีกอย่างมันเป็นช่วงดีช่วงเนี้ยคือพวกเราไม่ได้เรียนที่โรงเรียนใช่ไหมไม่ได้มาเรียนที่โรงเรียน ถ้าฉีดแล้วมีไข้มีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะได้รักษาตัวอยู่ที่บ้านได้สะดวกดีนะลูกนะเพราะฉะนั้นใครที่อายุครบแล้วลูกช่วงเนี้ย ให้ผู้ปกครองพาไปฉีดได้เลยนะลูกนะ เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะคะ คราวนี้เรื่องการวางแผนการติวสำหรับการสอบโอเน็ตแล้วก็สอบปลายภาค กำหนดการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นป .6 ปีนี้วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์เรามีสอบ4วิชา เรามีสอบ4วิชานะคะคือคณิตศาสตร์ภาษาไทยวิทยาศาสตร์และภาษาอังกฤษ คราวนี้การติวของคุณครูเนี่ยคุณครูวางแผนไว้ว่า ถ้าเราสามารถเปิดเรียนได้ในช่วง ปลายเดือน ถ้าเราสามารถนะคะในคุณตัวนี้คุณครูก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเปิดได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ภาวนาเนาะว่า ถ้าปลายเดือนนี้เปิด ออนไซต์ คุณครู4ท่านจะลงตารางสำหรับติว นะคะ4วิชาก็คือคุณครูวรัตยาติวคณิตศาสตร์ครูรพีชนติวภาษาไทยครูนสุขติววิทยาศาสตร์แล้วก็ คุณครูอัชราติวภาษาอังกฤษนะคะเราจะใช้เวลาติวกันประมาณ2สัปดาห์ก่อนที่จะถึงวันสอบโอเน็ตวันที่12กุมภาพันธ์นะคะ นักเรียนที่จะสอบโอเน็ตรู้สึกเขา คัดไว้ก็มีประมาณ86คนซึ่งตอนนี้คุณครูยังไม่รู้รายชื่อเดี๋ยวถ้าสัปดาห์หน้าครูพอรู้รายชื่อยังไงครูอาจจะแจ้งไป ในห้องไลน์แต่ละคนนะคะห้องไลน์แต่ละห้องนะคะนักเรียนจะได้เตรียมตัวแล้วก็รู้ตัวเองนะว่า หนูมีชื่อในการสอบโอเน็ตอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปช่วงแนะแนวการศึกษาต่อนะคะอันนี้เป็นการรับสมัครนักเรียนเข้าสอบสสวท ปีนี้นะคะจะเป็นการสอบแบบออนไลน์ปีนี้จะเป็นการสอบแบบออนไลน์นะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีนักเรียนที่เกรดถึงแล้วก็มีความสนใจไปสมัครกับ คุณครูวรัตยานะคะก็มีประมาณ 3-4-5 คนนะคะ อันนี้คุณครูนสุขก็แปะไว้ใน ที่พบปะนี้นะคะเผื่อท่านผู้ปกครองท่านใดที่มีความสนใจนะคะที่เห็นลูกหลานที่มีคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์นะคะ 3.00 ขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่ใช้คะแนนป.4 กับป.5 นะคะถ้าเกรดถึงถ้าสนใจอยากให้ลูกหลานสอบตรงนี้ก็ติดต่อผ่านไปที่คุณครูวรัตยาได้เลยนะคะการสอบตัวนี้มันจะต่อเนื่องนะมันจะต่อเนื่องไปที่ตรงนี้ มันจะต่อเนื่องไปที่การสอบเข้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะของลพบุรีเราก็ตั้งอยู่ที่อำเภอโคกสำโรงนะคะเป็นโรงเรียนในกลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์นะคะซึ่งนักเรียนที่จะเข้าที่เนี่ยจะต้องผ่านการสอบสสวทเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะจะต้องผ่านการสอบตัวนี้ก่อนนะถึงจะมีโอกาสมาสอบเข้า โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยนะคะ อันนี้คุณครูก็แปะ จากหน้าเว็บนะคะ หน้าเว็บของโรงเรียนจุฬาภรณ์ไว้นะคะ ว่ากำหนดการสอบของเขามีอะไรบ้างนู่นนี่นั่น สอบแบบไหนสอบอะไรยังไงนะคัดเลือกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผู้ปกครองท่านไหนที่สนใจก็สามารถเปิดเข้าไปดูที่หน้าเว็บของ โรงเรียนจุฬาภรณ์ได้เลยนะคะโรงเรียนจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยของลพบุรีเรานะคะ อันนี้ก็เป็นการศึกษาต่ออีกอย่างหนึ่งเนาะเป็นโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดลำนารายณ์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ท่านผอ.สมศักดิ์ตีสุขนะคะ ซึ่งเป็น คุณครูนะคะที่สอนอยู่ที่โรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดลำลายเนี่ยท่านก็ได้ ติดต่อมานะคะว่าปีนี้อยากจะให้นักเรียนของเราที่เป็นลูกชายนะลูกชายนะลูกเฉพาะลูกชายนะคะที่สามารถจะบวชเรียนได้นะคะ ก็ยินดีนะคะที่จะ ยินดีที่จะให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนต่อที่โรงเรียน พระปริยัติธรรมวัดลำนารายณ์นะคะ ใครที่เป็นลูกชายนะลูกนะ <laughs> อันนี้สงวนลิขสิทธิ์ให้กับลูกชายนิดนึงนะคะ บวชเรียนลูกบวชเรียนนะคะ เอาธรรมะเข้า ดูแลพวกเรานะคะ ในช่วงที่เราเรียนม.1 ม.2 ม.3 อันนี้ประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองด้วยนะคะ ที่สนใจที่จะให้ลูกชายบวชเรียนนะคะ เรียนเหมือนมัธยมปกตินะคะ เรียนเหมือนมัธยมปกติม.1 ม.2 ม.3 นะคะ ได้วุฒิจบม.3 เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าจะต้องบวชเป็นเณรนะคะ บวชเป็นเณรแล้วก็อยู่ที่วัดนะคะ อยู่ที่วัดแล้วก็เรียนรู้เป็นนักเรียนม.1 ม.2 ม.3 เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ผู้ปกครองท่านใดที่สนใจนะคะ ที่จะฝากบุตรหลานไว้กับศีลธรรมกับพระเหลืองนะคะ ที่สามารถจะดูแลลูกชายเราได้ให้อยู่รอดปลอดภัย 3 ปีเนี่ยเนาะเป็นปีของอันตรายสำหรับเด็กวัยรุ่นนะคะม.1 ม.2 ม.3 เนี่ยใครที่สนใจนะคะก็ติดต่อได้นะคะโรงเรียนพระปริยัติธรรมวัดลำนารายณ์ก็ตั้งอยู่ที่ศาลาการประเรียนนะคะของที่วัดลำนารายณ์นะคะ เข้าไปได้เลยทุกวันนะคะ หรือจะติดต่อผ่านครูน้องสุขก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นคนที่คอยประสานให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการแนะแนวการศึกษาไว้2ที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงคลิปต่อๆไปก็จะนำเสนออีกหลายๆโรงเรียนนะคะ หลายๆที่ช่วงนี้ก็ สืบหาข้อมูลนะคะนู่นนี่นั่นมาฝากท่านผู้ปกครองเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คณะครูสายชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 พบปะคุณผู้ปกครองและก็นักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะลูกนะ มีสิ่งใดที่ยังสงสัยอยู่ยังไงก็ติดต่อประสานงานกับคุณครูประจำชั้นได้นะคะ ยินดีตอบคำถามทุกคำถามนะคะ คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ